มะม่วงมหาชนก สรรพคุณมีสารเบต้าแคโรทีน ลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็ง ลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ เส้นเลือดอุดตันในสมอง ป้องกันโรคต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อม คุณประโยชน์ วิตามินซี ช่วยในการป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน วิตามินเอ ช่วยบำรุงรักษาดวงตา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน อุดมไปด้วยไฟเบอร์ ที่จะช่วยให้ระบบย่อยอาหาร ขอบคุณทุกการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง Thank you for watching. Support and subscribe. See you every day at 15 p.m. and 21 p.m.